Wuben E345 Wuben E345 นะครับ ก็จะเป็นไฟฉาย Keychain Flashlight อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ราคาจำหน่ายผมไม่ทราบนะเพราะผมซื้อไปสั่งของเขาไปแล้วเขาส่งมาให้ฟรีนะครับ เหมือนแถมนะครับ เหมือน 2 แถม 1 อะไรประมาณนี้เป็นโปรโมชั่นช่วงนั้นนะครับ ตัวนี้ความสว่างสูงสุด 300 ลูเมนส์นะครับ LED ที่ใช้เป็น Cree XPG2R5 นะครับ และมี USB rechargeable ด้วย ตัวนี้เป็นยี่ห้อของจีนนะครับ ตั้งแต่ปี 1981 นะครับ ยุค 80 เลยนะครับ ด้านหลังจะมีรายละเอียดบอกไว้ว่าตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด 16340 นะครับ แล้วก็แสงสว่างสูงสุดที่ 300 ลูเมน 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ 1.2 ชั่วโมง Low นะครับ จะอยู่ที่ 25 ลูเมนส์นะครับ ใช้ได้งานได้ตั้ง 11 ชั่วโมงครึ่งนะครับนาน ระดับการป้องกัน IPX8 นะครับ IPX8 น้ำหนัก 28.4 กรัม แล้วก็ลงน้ำได้ด้วยนะครับ วัสดุใช้ผลิตเป็นอลูมิเนียมนะครับ 6061 T6 นะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมที่ได้รับความนิยมมากนะครับ เป็นซีรีส์ 6000 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แกะกล่องมา สไลด์ถาดออกมานะครับ Wuben ก็จะมีเป็นใบรับประกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ manual user manual เป็นภาษาอังกฤษให้มาด้วยนะครับ แบบนี้ จะมีสาย USB charge นะครับ ซึ่ง USB นี้เป็น USB micro นะครับ แบบธรรมดาไม่ใช่ Type C นะครับ เป็นแบบ USB ธรรมดาก็ใครใช้โทรศัพท์ Android หรือใช้ power bank อยู่ก็จะรู้จักกันดี แล้วก็จะมี carabiner เป็น switch ring นะครับ เป็นห่วงห้อย แล้วก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ผมไม่ได้ใช้อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟฉายพร้อมแบตเตอรี่นะครับ ติดตั้งมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสีชมพูนะครับ สีแบบเป็น champagne pink หรือไงไม่รู้นะ มันดูแบบชมพูจางๆ หวานๆ หน่อยนะครับ โครงสร้างไฟฉายตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ 6061 อย่างที่บอกเป็น T6 นะครับ ซึ่งก็เป็นอลูมิเนียมที่มีความทนทานมากระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับ 7 ซีรีส์ 7000 นะครับ 7075 อะไรพวกนั้นจะแข็งกว่า ใช้ทำอาวุธปืนทำแบบ receiver อุตสาหกรรมหนักกว่านี้นะ แต่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ใช้งานทั่วๆไปก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะครับ ส่วน bezel ด้านหน้าจะเห็นว่าเรียบๆ แล้วก็ LED ด้านในนะครับ ที่บอกไว้ในสเปคก็คือเป็น Cree XPG 2R5 นะครับ น่าจะให้แสงขาวอมเหลืองนิดๆ แล้วก็จะมี reflector เป็นลักษณะเป็น reflector smooth reflector ข้างในนะครับ หัวมี no ring นะครับ ตรงนี้ออกแบบมาให้สามารถที่จะจับหมุนง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราหมุนไฟฉายเปิดปิด แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้ว่าหมุนไปทางขวานะครับ เป็น off ตรงกลางเป็นเปิด low นะครับ เราก็ดันมาอีกก็จะเป็นเปิด high นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปภาพให้เราเห็น ตัว body ก็จะมีชื่อยี่ห้อนะครับ Wuben since 1981 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อซีรีส์นะครับ EDC series นะครับ E345 นะครับ E345 นะครับ E345 ส่วนท้ายไม่มีสวิตช์นะครับ ท้ายตรงนี้จะออกแบบมาเป็น crown 3แฉก ซึ่งด้านหนึ่งจะมีรูสำหรับใส่สายคล้อง หรือว่าตัวล่ามตะเกียนะครับกับพวงกุญแจ แล้วก็ตัวขอบนี้ออกแบบมาให้สามารถที่จะวาง tail stand ได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะหลบตัว split ring นะครับทำให้มันไม่เกะกะเวลาวาง แล้วก็สามารถที่จะหมุนออกมา คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันบ้างนะครับ ดีไซน์ก็ดูค่อนข้างเรียบดี ผมลองหมุนหัวไฟฉายออกมาจนสุดนะครับ ค่อนข้างที่จะมีสปริงเป็นแหนบอยู่ด้านในนะครับ บริษัทอาตุนเป็นคนออกแบบดีไซน์นี้นะครับ แล้วก็จะมีcontact นะครับ ตรงหัวตรงนี้นะครับ เป็นทองเหลืองไม่มีสปริงนะ แต่ด้านในนี้มีสปริงนะครับ เกลียวเป็นเกลียว square มี O-ring ติดตั้งมาบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต USB เป็นไมโครอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ออกแบบมาให้สามารถที่จะใช้งานด้วยการขันหัวลงไปให้สุดนะครับ ไฟจะเริ่มติดขึ้นมาแล้วขันลงไปอีกก็จะเป็นโหมดที่แรงขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่ built-in นะครับ สามารถที่จะแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วย ยังไม่ได้ลองว่าใช้ CR 123 3.0 โวลต์ใช้แล้วทิ้งแบบ primary battery ได้หรือเปล่า แต่ตัวนี้แถมแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ เป็น Wuben Lithium Ion 800 มิลลิแอมนะครับ ขนาด 16340 นะครับ 16340 นะครับ เป็นแบบหัวนูนมีวงจรด้วยนะครับ ซึ่งก็เหมาะกับการใช้งานกับไฟฉายที่มีระบบชาร์จภายในแบบนี้ ท้ายมีเกลียว แล้วก็มี O-ring ติดตั้งมาแล้วนะครับ เราใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไป มีสปริงโหลดด้วยนะครับ ซึ่งก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันการกระแทกเวลาเราพกพาในกระเป๋าหรือว่าเราห้อยกับกางเกงเนี่ยมันจะฟาดไปฟาดมา ซึ่งก็ดีนะครับ ใช้งานได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ทำให้แบตเตอรี่ไปกระแทกตัว circuit board แล้วเกิดความเสียหายได้ คราวนี้เราลองมาดูสเปคคร่าวๆอย่างอื่นบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายที่มีน้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ อยู่ที่ 28.4 กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็แสงนะครับจะมีด้วยกัน 2 ระดับ ที่ระดับที่ low เนี่ยจะเริ่มก่อนด้วยการหมุนหัวเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ไฟจะติดขึ้นมาที่ระดับ low ก่อนนะครับ นะครับ ระดับ low อันนี้อยู่ที่ 25 ลูเมนส์นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ low มาก แต่ก็ไม่ได้ว่า high มากนะครับกำลังดีเลยแสง 25 ลูเมนส์นะครับ runtime นานถึง 11 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 11 ชั่วโมงครึ่งก็ 11.5 ชั่วโมงก็ถือว่านานนะ hotspot เป็นลักษณะมี hotspot สีเหลืองชัดเจน แล้วก็จะมี spill พอใช้งานได้นะครับ หมุนไปอีกนะครับ ไปที่สุดเลยก็จะเป็น 300 ลูเมนส์นะครับ runtime นานอยู่ที่ 1 ชั่วโมง นิดๆนะครับ ก็แสงแรงขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ 25 ลูเมนส์กับ 300 ลูเมนส์นะครับ ดูไม่ค่อยต่างกันแต่จริงๆมันต่างกันแหละนะครับ นี่นะครับ ก็มีแค่นี้ twist action นะครับ มีแค่เปิด low กับเปิด high low 25 high 300 นะครับ อยู่ที่ 11 ชั่วโมงครึ่งกับชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ ขนาดก็ถือว่าจับถนัดดี ประมาณลิปสติกนะครับ ลิปบาล์มหรือว่ายาหม่องพวกยาดมอะไรประมาณนี้อ้วนๆหน่อยนะครับ นี่ก็เป็น Wuben นะครับ E 345 345 นะครับ E 345 นะครับ สีชมพูด้วยตัวนี้แถมมาไม่ทราบราคานะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ กันน้ำด้วย ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.